สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ กับการเปิดกล่อง วันนี้นกไปงานของ Bobbi Brown มาค่ะ โดยมีชื่องานว่า The New Classics Fall and Holiday 2013 นี่เลย ก็พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บ เปิดกล่องปั๊บ ก็เลยอยากจะเอามาให้ดูกัน เป็นกล่องกระดาษที่แข็งแรงมากก็เอาไว้เก็บของได้เนาะ เนี่ยดูสิ สวยมากเลยอะ่ะ เป็นสีชมพูแบบ นีออนด้านใน ของในกล่องมีมา 1 2 3 4 5 5 ชิ้น นี่ค่ะ เดี๋ยวนกให้ดูทีละชิ้นนะคะ อันนี้ก่อนเลย อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของวันนี้ เป็น Bobbi Brown Luminous Moisturizing Treatment Foundation ค่ะ ก็เป็นรองพื้น คือ Bobbi Brown เขาก็จะเด่นเรื่องรองพื้นอยู่แล้วด้วย แล้วก็ตัวนี้จะช่วยกระจายแสง แล้วก็ให้ไปเลือกสีที่เหมาะกับผิวของเรา ก็เดี๋ยว BA ก็จะช่วยนะคะ ก็คือปาดที่ตรงนี้ เลือกสีที่เหมาะกับเรา แล้วก็ตัวเนี้ยเขาบอกว่าข้อเด่นเขาก็คือนอกจากกระจายแสงได้ดีแล้วเนี่ย มันยังบางเบา แต่ว่าปกปิดได้ดี ที่สำคัญก็คือเติมระหว่างวันได้ด้วย เป็นรองพื้นที่เติมระหว่างวันได้อะเก๋ไหมล่ะ แล้วก็ อะไรนะ อีกอย่างหนึ่ง เขาว่าตัวนี้มันเป็นบำรุงด้วยในตัวค่ะ คือ ช่วยบำรุงผิวไปด้วย เป็นรองพื้นที่ช่วยบำรุงผิวได้ด้วย โอเคนะ ไปลองดูอันนี้เป็นสี Natural 4 ค่ะ สำหรับอีกอันนึงก็ พาเลตที่ หลายคนน่าจะอยากได้ เป็นแบบนี้ ชื่อว่า Bobbi Brown Rich Chocolate Eye Palette มันดีตรงไหนหรอ อันนี้คือ บอกก่อนว่ามันมีหัวแปรงมาด้วย เป็นหัวมีสองหัวแปรงนะคะ เดี๋ยวขอดูโพยก่อน นี่ เห็นไหมสวยมาก ก็ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ไปไหนเนี่ย นี่นะคะ Chocolate Obsession แต่อันนี้มันไม่ใช่ชื่อพาเลตเขานะ เขาก็ประมาณว่าสีช็อกโกแลตนี่แหละ มันเป็นสีที่เหมาะ กับการมาทำเป็น smoky ที่ไม่ดูน่าเบื่อ ส่วนเจ้าแปรงนี้นะคะ คือด้านหนึ่งจะเขาบอกว่ามันเป็น dual ended eyeshadow นี่มีหัวแปรงแล้วก็จะเป็น eyeliner brush นี่นะคะมี2ด้าน นี่ มาใน palette เลยนะคะ แล้วก็ จะมี eyeshadow ทั้งหมด นี่เลย นี่เลยค่ะ คือมีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer แล้วก็มีเนื้อแบบ sparkle ก็เนี่ยนะคะ เนื้อ sparkle ก็คืออย่างนี้ มีระยิบระยับ สวยมากๆ คือ matte ก็ matte จริงๆเลย ใครชอบแบบ smoky อยากจะลอง เขาบอกว่า palette นี้เนี่ย จะช่วยให้คนที่รู้สึกว่าตัวเองอะแต่ง smoky ไม่ได้ รูปตาไม่ให้อะไรก็ตาม จะช่วยให้แต่งได้ง่ายขึ้น ไปลองสอบถามเทคนิคจาก BA ได้เลยนะคะว่ายังไง สำหรับอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้ก็ มีพูดถึงกันนะคะ เป็น Long Wear Eye Base นี่ค่ะ เขาจะมี4เฉดสี แล้วเราก็ควรจะต้องเลือกเฉดสีที่มันตรงกับตรงเปลือกตาของเรา โดยเฉพาะคนที่มีเส้นเลือดที่เปลือกตานะคะ ประเภทแบบม่วงๆเขียวๆอะไรเงี้ย ใช้ตัวนี้แล้วมันจะช่วยให้สีอายแชโดว์ติดทน ไม่มันหนังตาไม่มันระหว่างวันแล้วก็ สีชัด คือสีจะไม่เพี้ยนจากที่เราเห็นใน palette ต่างๆเลย น่าสนใจ แล้วก็อันนี้จะเป็น Sheer Lip Color นะคะ สี Passion Fruit 1 อันนี้นุกยังไม่ปาดให้ดูนะ สีแจ่มมาก สุดๆ สุดๆเลยอะ แล้วก็อันนี้เป็น brush สุดท้ายแล้วนะคะ เป็น brush สี Nude Peach เบอร์ 28 สวยไหม ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปลายปี ที่จะมีออกมานะ เดี๋ยวนะคะ จะให้ดูคือ เขาบอกว่าปลายปีนี้ ลิปสีแดงจะมา นี่แหละค่ะ Bobbi Brown เขาก็จะมี แดงเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ลิปสีแดงกับ palette นี้นะคะ ที่ปลายปีนี้จะเข้ามา จริงๆที่นกไปดูวันนี้มันก็น่าสนใจนะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างจะสวย ก็คือ Bobbi Brown สีเขาโอเคอยู่แล้วเนาะ สีค่อนข้างจะชัด ก็ประมาณนี้ค่ะว่า ใหม่ๆแล้วมาเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย